กัดใกล้ๆเลย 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 โอ้โห นิดเลยครับ โอเคครับพ่อ 3 โลกว่านี่หว่า3 โลกว่านี่หว่ากัดสวยด้วย
ใหญ่
โอ้ย ตัวโอ้โห ไหนบอก3 โลกว่าวะ โอ้โห
โอ้4 โล 5 โลหรือมั้งอ่ะ
ฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ใหญ่กว่าแจ็คอีก
ใหญ่กว่าของผมอีกอ่ะ
โอ้ โห
5 โล โอ้ย งั้นหนึ่งปลดคันหน่อยเดี๋ยวมันปลายขาดเอ้ยเดี๋ยวปลายคัน
โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว
ครับปล่อยมาเดี๋ยวช้อนให้
โอ้โห